สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะ แนวทางนะคะ ก็จะมีแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะ แนวทางของหนุ่มตาคลี แนวทางของหวยช่างคม แนวทางของแอบประกอบเหมือนมณีเพชร แนวทางของเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบน อินทรเทวนครนะคะ แนวทางของเกษตรนาย่า แนวทางของหนูหนูผีพเนจร แนวทางของเลขเด่นแอสตังนะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับแอดโชยุนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ มาเริ่มเลยที่แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านั้นหลุดไปนะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยแนวทางนะคะให้กันนะคะ ให้กันบนล่างไว้เนาะ เพราะว่าก็ชอบเข้าสลับกันด้วยนะ ในงวดนี้นะคะหมาน้อยคอยรักให้มาแนวทางฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแนวทางชุดสามตะบนนะคะ ให้มาตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี สอง สี่ ห้า สอง สี่ หก สอง ห้า แล้วก็ สอง ห้า หก นั่นเองนะคะ ต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางชุดสรุปสองตะบนนะคะ งวดนี้เด่นที่ สี่ หก แล้วก็ ห้า หก นะคะ รอง สี่ ห้า กับ ห้า ห้า นะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ฉบับที่สามนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นทางสรุปล่างงวดนี้ ให้เน้นที่ แปด สาม และ เก้า สาม รอง แปด สี่ เก้า สี่ นะคะ แล้วก็แนวทางฉบับที่สี่ปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็น อ่า ชุดเน้นๆหนักๆแข็งๆล่างคือ แปด สาม นะคะ งวดนี้แอดมาราคารักจะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะ ย้ำนะคะว่าเจ้านี้ให้กันนะคะ ให้กันไว้นะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มตาคลีในงวดนี้ให้มาแนวทางวิ่งบนที่เจ็ดนะคะ สามตัวฟันธงที่ หก เจ็ด เก้า กลับหกกลับนะ แล้วก็ชุดรองก็จะมี ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม และเจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วระวังเบิ้ลนะ รองเบิ้ล เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็ เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ งวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันแนวทางของหนุ่มตาคลีนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอบประกอบเหมือนมณีเพชรนะคะ เจ้านี้แอบลงให้หรือยังคะ อ่า ถ้าลงให้แล้วแอบต้องขออภัยนะ ฉบับแรกนี้เป็นแนวทางชุดเต็มงวดนี้ให้วิ่งอยู่ที่ สี่ กับ ห้า นะคะ ชุด สาม ตัวนะก็จะมี หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า เก้า นะคะ ส่วนชุด สอง ตัวนะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า แล้วก็ ห้า เก้า นะคะ เจ้านี้เนี่ยจะไม่สนดับนะ อ่า แล้วก็ฉบับที่สองก็จะเป็นชุด อ่า ชุดเน้นนะคะ เขาบอกว่าเน้นๆกันไปเลยนะคะ ก็ให้มาคือ หก สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด และ หก เจ็ด นะคะ ระวังหกกลับหัวระวังด้วยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทางของพ่อช่างคมนะคะ หรือว่าหัวช่างคมเนาะ สำหรับเจ้านี้เนี่ย ที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขวิ่งบนล่าง สอง กับ สาม นะคะอ่าสำหรับในงวดนี้ให้วิ่งบนล่างที่ สี่ รอง สาม นะห้าชุดสองตัวมาเน้นที่ สามสิบ กับ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ชุด สาม ตัวเน้นที่ เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะ หรือจะเข้าในทางเลขวิ่งก็ลองดูนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอ่าหนูผีพเนจร ซึ่งอาจได้มาเป็นชุด สาม ตัวและ สอง ตัวนะคะ ก็จะมี สาม หก ห้า หก ห้า หก สาม สาม แปด ห้า แปด ห้า แปด สาม นะ ระวังหกกลับหัวด้วยนะคะอ่าเจ้านี้แอดไม่ลงหลายงวดนะ มาที่แนวทางของแอดสตังนะคะ ได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นทางเลขเด่นสิบในล่างให้มาคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ในงวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะอ่าต่อมาฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวทาง เลขเด่นอ่าสิบบนนะคะ ในงวดนี้ให้มาคือ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ สี่ตัวนะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมสำหรับสองฉบับนี้แอดไม่เคยลงให้นะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของอินทร์เทวนคร ซึ่งเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยบนนะคะ ให้มาในงวดนี้คือ สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้สี่ตัวนี้จะมาหรือเปล่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของเกษตรนาย่านะคะ ในงวดนี้แอดได้มาเป็นชุดสองตัวให้เน้นที่ ห้า สาม ห้า หก แล้วก็ หก สาม นะคะอ่ะลุ้นกันนะ ต่อไปค่ะ ก็จะปิดท้ายที่ทางเลขดับของแอดโชยุนะคะ ได้มาแบ่งปันประมาณ สี่ ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นรับกินสองตะบนงวดที่แล้วนั้นผ่านไหมอ่ะผ่านนะคะ เพราะออกอะไรออกสี่สี่เนาะ ในงวดนี้ให้มาอ่ารับกินสองตะบนอยู่ที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สามเก้า ต้องบอกว่ารับกินตรงๆเท่านั้นนะคะ ต่อมาฉบับที่สองนะ ก็จะเป็นแนวทางดับไปกลับบนล่าง ฉบับนี้แอบไม่เคยลงให้นะ อ่ะ ในงวดนี้ให้มานะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็จะมี สาม สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง อ่า สอง แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สอง สาม สี่ สี่ สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สี่ สอง สอง สี่ สี่ แปด แปด สี่ เจ็ด หก หก เจ็ด และ แปด ห้า ห้า แปด นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นดับ อ่า บนล่างไปกลับด้วยนะคะ อืม งวดนี้ลงให้เป็นงวดแรกนะคะ ก็จะลุ้นกันนะคะว่า อ่า จะผ่านทั้งหมดไหมนะคะ ต่อมาฉบับที่สามนะคะ ก็จะเป็นดับนินจานะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านไหมอ่ะดูแป๊บหนึ่งนะคะงวดที่แล้วนั้นดับบนนั้นไม่ผ่านนะคะ เห็นไหมเห็นตอนนี้ไหมอ่าไม่ผ่านเนาะแต่ว่าดับล่างนั้นผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ แนวทางก็ให้อ่าดับบนตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูแคปหน้าจอกันไปนะ แคปหน้าจอกันไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะไม่นิดนึงหรอกนะ <laughs> ดับบนนะคะ ก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สอง อ่า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ หก ศูนย์ หก แปด หนึ่ง แปด แปด หก ศูนย์ หก ห้า หก สอง แปด แปด สอง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด แล้วก็ สี่ สี่ นะ ส่วนดับล่างก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สอง สาม สาม สี่ อ่า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สอง ห้า หก หก แปด สาม สอง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สี่ แปด สอง แล้วก็เจ็ด แปดนะคะ งวดนี้จะผ่านทั้งสองไม้เราก็ลุ้นกันนะ แล้วก็ในทางฉบับที่สี่ก็จะเป็นดับแอดโชยุนะ นี่คือฉบับที่เป็นสั่งคนกระโดดเนาะ อ่ะงวดที่แล้วนั้นผ่านไหม ผ่านทั้งบนทั้งล่างไหม เดี๋ยวแอดดูแป๊บนึงนะ อ่าบนผ่านนะ แล้วก็ล่างผ่านนะ ในงวดนี้ให้มานะ ดับบนที่อะไรนะคะ ดับบนนะคะ ก็จะมี สอง สอง สี่ สี่ เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะคะ แล้วก็ดับล่างตอนนี้เลยนะ อ่า ก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ อ่ะ ศูนย์ ห้า มีสองอันเนาะ อืม หนึ่ง หก เก้า หก สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สอง เก้า หก เก้า สี่ ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด แล้วก็แปด เจ็ดนะ แล้วก็รวมถึง เก้า ศูนย์ ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยดับตรงๆเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับกินบนหรืออะไรนะคะ ก็ตรงๆเท่านั้นนะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ท่านใดที่ดูและชอบอาจจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แอดไม่ค่อยได้จะว่างเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ถ้าแอด ลง ลงเดินทางให้ช้าไปนะคะ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า อ่า บางทีก็ไปธุระนะคะ แล้วก็บางทีก็ป่วยด้วยนะคะ เป็น แอดเป็นคนที่แบบ อ่า ป่วยบ่อยนะคะ นะ ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ